สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนทำช่องของ YouTube นะครับ ซึ่งในคลิปนี้ง่ายมากเลยครับ แค่กดเข้าไปใน YouTube นะ นี่ YouTube ไป แล้วคุณจะเจอตรงนี้ จะเจอตรงนี้ นี่ นี่ ตรงสีน้ำตาลที่ผมเนี่ย B ตัวนี้เนี่ย ผมนะครับ แต่ว่าของคุณผู้ชมอาจจะเป็นอันอื่นนะครับ อาจจะไม่ได้เป็นตัว B อ่ะ แต่ก็อันนั้นแหละครับ กดเข้าไป แล้วก็กดไปที่ช่องของคุณ ช่องของคุณ ช่องของคุณครับ กดเข้าไปเลย กดเข้าไปมันก็ขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ คุณผู้ชมอาจจะแบบว่าเปลี่ยนชื่อช่องก็ตรงนี้เลยครับ อ่า แล้วก็นี่ที่ อ่า แล้ว ทุกคนอาจจะอาจจะซื้อโทรศัพท์มาใหม่อะไรอย่างนี้นะครับ ผมในช่องของผมก็จะมีสอนสร้างบัญชี Google นะครับ ถ้าคุณถ้าคุณผู้ชมมีบัญชี Google ก็ทำตามผมที่ผมดูเมื่อกี้แล้วนะครับ พอตั้งชื่ออาจจะเปลี่ยนชื่อก็ได้ครับ ถ้าเปลี่ยนชื่อแล้ว ก็หรือคุณผู้ชมยังไม่เปลี่ยนอ่ะผู้ชมก็กดไปที่สร้างช่องครับ สร้างช่อง นี่มันก็จะขึ้นว่าสร้างช่องแล้วตรงนี้นะครับ แล้วสร้างวิดีโอ ถ้าคุณผู้ชมจะสร้างวิดีโอก็กดสร้างตรงนี้ไปนะครับ อ่า ก็กดอัปโหลด ถ้าใครจะถ่ายทอดสดก็กดถ่ายทอดสดนะครับ แต่ว่าใครอัพ อัพคลิปหรือเพราะว่าบันทึกวิดีโอลงไปนะครับ สร้างวิดีโอครับ ก็กดไปตรงอัปโหลดวิดีโอ อย่างนี้นะครับ มันก็จะให้ใส่วิดีโอเข้าไป แต่ตอนนี้ผมก็สร้างไอ้นี่แล้วนะครับ ก็ถ้าใครอยากสร้างช่อง ก็มาดูคลิปผมได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมสร้างช่องให้ดูเลยครับ เห็นไหม นี่ผมยังไม่มีวิดีโอเลยเนี่ยสร้างสดให้ทุกคนดูเลยเนี่ยเห็นไหมทุกคน เนี่ย สร้างวิดีโอแชร์วิดีโอกับเพื่อนทุกคน ครับ ผมยังไม่ได้สร้างไงเนี่ยมันบอกให้สร้างครับผมยังไม่สร้างตอนนี้นะ อ่าแล้วถ้าหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมนะครับ ถ้าอยาก ทำคลิปแบบสอนทำอะไรอีกก็อย่าลืมกดไลค์ กด ติดตาม กดกระดิ่ง แล้วก็ เม้นบอกกันด้วยว่าจะให้สอน ทำอะไรหรืออะไรยังไงนะครับ นี่ผมก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบายครับ